ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball นะครับหรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมายถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยต้อง CookieLand Shop นะครับโนหนึ่งเรื่องเติมเกมไวจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมง่ายๆที่เพจร้านหรือไลน์ลิงก์อยู่ใต้คลิปเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop สวัสดีครับทุกท่านครับมาในคลิปนี้นะครับทุกคนก็กลับมาอยู่กับผมอีกเหมือนเดิมนะครับใน EP นี้ก็จะพามาอัพนะครับอัพยังไงให้โหดอัพยังไงให้ตึงอีกหนึ่ง EP เหมือนเดิมครับกับตำนานใหม่หรือว่า Epic นั่นเองนะครับที่ทางโคนามิแจกให้เราฟรีแบบการันตีนะครับทุกคนได้รับกันทุกคนอยู่แล้วนะครับเพียงเราเข้าไปทำแคมเปญง่ายๆนะครับทุกคนเล่นกับมอดนะครับ AI นั่นเองนะครับให้ AI เล่นให้ก็ได้นะครับหรือว่าเราจะเล่นเองก็ได้นั่นเองนะครับนะในคลิปนี้ก็จะพามารับด้วยนะว่ารับกันยังไงครับเหมือนเดิมครับใครที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกดติดตามผมหน่อยครับทุกคนคนละ1ไลค์หน่อยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับสำหรับตำนานหรือว่า Epic ใหม่นะครับดียุบนั่นเองนะครับมาในแบบทีมชาตินั่นเองนะครับมาอันแรกนะครับเราเข้ามาที่แมตช์นะครับแมตช์นะครับในโหมดทัวร์นาเมนต์นะครับอันแรกเลยนะครับติ๊กเข้ามาแบบนี้นะครับปึ๊บนะครับนี่ผมก็ทำผ่านแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพียงเราไปเล่นนะครับ2โหมดนั่นเองง่ายๆนะครับโหมดแรกนะครับทุกคนอันแรกนะเพียงเราเก็บ5แต้มนะครับก็จะการันตีนะครับผ่านด่านที่1นะครับส่วนด่านที่2นะครับเพียงเรานะครับ ไปเล่นนะครับประมาณ 3-4 นัดนะครับก็คว้าแชมป์มาได้ก็จะได้รับ นะครับตำนานหรือว่า Epic นั่นเองนะครับผมก็ทำผ่านแล้วเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับมา เรามารับกันเลยครับทุกคนปึ๊บผมทำผ่านแล้วนะครับมันก็จะเด้งมาที่2จุดหมายนั่นเองนะครับแล้วก็กดรับกันเลยครับปั๊บ นี่ครับ ปึ้งนี่ครับรอแล้วนี่ครับพัก1ทีบอลเล่ไปนะครับ นึกว่าเอโต้นะครับ หน้าตานะครับคล้ายๆเอโต้อยู่นะ ปึ๊บ นี่ครับเราก็ไปที่ทีมกันเลยนะ ปึ๊บนะกด back กลับมา แล้วก็ในคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำแนวทางการอัพกันละกันนะครับว่ามีแนวทางการอัพนะครับอย่างไรกันบ้างนั่นเองนะครับปึ๊บ นี่ฮะ เอามาแทน สอรี่ก่อนไหมปึ๊บ นี่ครับ โอ้เอามายืนคู่เอโต้นะครับน่าจะมันนะทุกคนนี่ โอ้โหนี่ครับหน้าตาคล้ายๆกันเลยนะ ปึ๊บ อันดับแรกนะครับให้เราไปอัพเลเวลให้เต็มก่อนนะครับเลเวลจะเต็มอยู่ที่ 32 นั่นเองนะครับปึ้งนะครับจะได้มาทั้งหมด 62 point นั่นเองนะครับปั๊บ เข้ามาแบบนี้ นี่ฮะ ผมจะแนะนำแบบ auto กันก่อนก็แล้วกันนะครับแบบที่1นะครับปึ๊บ กดเข้ามาแบบนี้นะ นี่ฮะ ถ้าเราไปแบบ auto นะครับปึ๊บ แล้วก็กด back กลับมาเลยนะครับ นี่ครับก็จะได้อยู่ที่ 101 แล้วนะทุกคนเพียงเราใส่ booster เม็ดที่ 2 เข้าไปก็จะได้อยู่ที่ 102 นะครับเพราะว่าเขาไปสูงสุดอยู่ที่ 102 นั่นเองนะครับผมมาแนะนำ booster เม็ดที่ 2 ก่อนก็แล้วกันนะครับโอ้โหไม่มีแบบสุ่มเลยนะ ถ้าให้เลือกจริงๆนะครับปึ๊บ เป็น shooting นะครับทุกคนก็ทะลุ 102 ได้นั่นเองนะครับจะเพิ่ม ball control นะครับจบสกอร์นะครับให้คมมากขึ้นนะครับจะมียิงแรงนะครับหรือว่าจะเป็นความแข็งแกร่งนั่นเองนะครับที่จะเพิ่มมาใน shooting นะครับหรือว่าจะเป็นนะครับ agility นะครับเน้นความเร็วไปเลยก็ได้นะครับจะมี ความเร็วนะครับ speed ต้นนะครับบวกมานะครับจะมี balance การทรงตัวแล้วก็ stamina นั่นเองนะครับ หรือว่าจะเป็นนะครับ booster มหาชนแบบนี้นะครับ Striker Instinct นะครับผมว่าตัวนี้นะครับน่าจะเหมาะที่สุดแล้วนะครับจะได้ทั้ง overall นะครับแล้วก็เกมรุกนะครับ ball control จบสกอร์นะครับแล้วก็จะมี speed ต้นนั่นเองนะครับผมว่าเป็น striker นะครับน่าจะเหมาะที่สุดแล้วนะครับสำหรับดียุบนะฮะโอ้โหผมแนะนำเป็นตัวนี้ก็แล้วกันนะครับทุกคนนะปึ๊บ แต่ว่าผมไปลองขายนักเตะดูก่อนไหมทุกคน ขาย boost นักเตะนะครับเอา booster ก่อนไหม เพื่อจะได้ใส่นะครับให้ทุกคนได้รับชมเลยนะ มีตัวไหนครับที่จะขายได้บ้างปึ๊บนี่ฮะ1 2แล้วนะครับ2ตัวไหม ตัวไหนเองครับที่น่าขาย โอ้โหไม่มีตัวไหนเลยนะครับนี่อังกฤษครับขายไปเลยครับนี่ฮะ ตัวที่อยู่เป็นกิจกรรมแคมเปญแบบนี้นะครับเราขายได้นะครับเอา booster นะครับ ขายไปก่อนได้เท่าไหร่24แล้วครับรวมกับตัวเดิมนะฮะ ก็จะเป็น 100 พอดีนะครับ100ประมาณ5นะครับ กด back กลับมา น่าจะมีแบบสุ่มได้นะครับอยู่สัก1ชิ้นนะ ผมขอรับตัวนี้หมดก่อนก็แล้วกัน ปึ๊บ นี่ฮะ กด back กลับมา แล้วก็ มาที่ ทิ้งมาเลยนะครับปึ๊บ gameplay นะครับปึ๊บ ที่เข้าไปนะครับแล้วก็ booster นะฮะ booster แบบนี้นะครับไม่มีครับแต่ว่ามีแบบ การันตีเลือกได้เลยนะครับผมจะเอาแบบเลือกได้เลยก็แล้วกันนะครับจะให้เป็น ผมขอเป็น striker นะครับที่ผมแนะนำมาทั้งหมดจะได้ทั้งหมดเลยนะ ก็ overall นะครับจะอยู่ที่102ได้นะครับปุ๊บนี่ครับใส่มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ overall นะครับจะอยู่ที่102นะครับก็ถือว่าค่าพลังสูงสุดแล้วนะครับที่ตำนานหรือว่า epic ที่แจกฟรีนะครับก็คล้ายๆกันกับเวนรูนี่ร่างแรกเลยนะที่แจกให้เราฟรีนะครับ สำหรับเดยุบนะครับในร่างนี้นะครับก็มาในนามทีมชาตินะครับแต่ว่าสโมสรนะครับจะขึ้นลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับ ในร่างนี้นะครับก็สูง180นะครับอายุ21ปีนะครับถนัดเท้าขวานั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นสไตล์ Goal Poacher นะครับและเล่นทั้งหมด3ตำแหน่งด้วยกันที่ค่าพลังไม่ลดนะครับ Overall รวม rating นะครับจะไปสูงสุดอยู่ที่102นะครับเกมรุก92นะครับมี ball control 81นะครับ dribbling 85นะครับ tight possession 80นั่นเองนะครับจบสกอร์นะครับจะติด booster code มาด้วยนะครับ1เป็น91นะครับลูกโหม่งนะครับ80นะครับค่อนข้างจะน้อยอยู่นะ ไม่ใช่นะครับพวกสายเปิดโหม่งแล้วกันนะครับก็จะมี speed นะครับ92 speed ต้น95นะครับยิงแรง85นะ jumping นะครับ82แล้วก็มีความแข็งแกร่ง83 balance การทรงตัว stamina นะครับ90 92ก็ถือว่าโอเคนะครับทุกคนผมว่า เอาแบบ auto นะผมว่าสวยเลยนะหรือใครมีดีกว่านี้นะครับมาเม้นมาแชร์กันได้นะครับ ส่วน skill นะครับที่ติดตัวมานะครับผมแนะนำก็แล้วกันเป็น Sole Control ไหม Sole Control นะครับแล้วก็จะมี double touch แบบนี้นะครับ แล้วก็เพิ่ม skill การจบสกอร์เข้าไปอีกนะครับสัก 2-3 skill นะครับก็จะพอดีเลยนะทุกคน ผมว่าน่าจะแจ่มนะอันนี้ skill น้อยเกินไปนะครับทุกคน โอ้โห นี่นะครับผมก็แนะนำอัพแบบนี้แล้วกันนะครับใครที่ยังไม่ได้อัพนะครับหรือว่ายังไม่ได้ทำกิจกรรมนะครับกิจกรรมนะครับก็ถือว่าอยู่นานเลยนะครับ1เดือนด้วยกันนะใครที่ ไม่อยากเล่นตอนนี้นะครับทุกคนก็เล่นไปเรื่อยๆก็ได้นะครับแต่ว่าใครที่อยากเล่นตำนานใหม่แล้วนะครับก็รีบ มาเลยก็แล้วกันนะครับส่วนใครที่อัพแล้วนะครับทุกคนอัพสายไหนกันบ้างก็มาเมนมาแชร์กันได้เลยนะครับใครที่อัพตามผมนะครับหรือว่าอัพแบบ auto แบบนี้ก็มาเมนมาแชร์กันได้นะครับมา ผมขอสุ่มฟรีให้ทุกคนได้ดูก่อนก็แล้วกันนะครับ นี่ครับมี Freedom ด้วยนะผมขอสุ่มเป็น Showtime Pack นี้ก่อนก็แล้วกันนะทุกคนใครที่กดไลค์ในคลิปนี้นะครับขอให้เปิดได้ตัวที่อยากได้ก็แล้วกันนะครับมาผมขอสุ่มตัวที่ เป็น volume 2ก่อนแล้วกันนะครับไม่แน่นะเผื่อคูลิบารี่มาเลยครับทุกคนไป ครั้งแรกของฟรีครับโอ้โหเป็น CB นะครับแบบนี้ เกลือครับทุกคนถ้าเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ตัวที่2ครับ volume 1นะครับสุ่มฟรีได้ 1 ชิ้นนั่นเองนะครับเหมือนเดิมนะครับจะมีนักเตะทั้งหมด 75 คนในการที่อยู่ในแพ็คนะครับมา ผมว่าโอมามามูดนะครับตัวนี้น่าจะ top ที่สุดราคาพลังก็ดีด้วยนะครับมา ถึงจะมี skill พิเศษตัวเดียวก็ช่างนะครับ มาหน่อยครับสักตัวหนึ่งโชทามปูพรมแดงเลยทีเดียวนะครับแบบนี้ เกลือครับทุกคน โอ้โหไม่มาว่ะเปิดฟรี2ครั้งนะครับ ผมว่าใครที่อยากเปิดนะครับใครที่เป็นแฟนแมนซิตี้เนี่ยผมว่า ล่า คุ้มเลยนะใครที่ยังไม่มีร่าง Showtime ก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับมา ฟรีดอมไหมฟรีดอมโอลิเซ่ผมยังไม่ได้เลยนะครับใครที่ได้โอลิเช่ไปแล้วนะครับมาเมนมาแชร์กันหน่อยนะผมยังไม่ได้เลยนะครับมาให้หน่อยไหมพี่โคมาไหมโอ้โหไม่มาเหมือนเดิมมาทุกคน เกลือจัดว่ะ เป็น โอ้โหอะไรครับเนี่ยเกลือจัดนะทุกคนนะ ใครที่ได้แล้วนะครับตัวที่ต้องการนะครับก็มาเมนมาแชร์กันได้นะส่วนในแพ็คนี้ก็สุ่มฟรีเหมือนกันนะทุกคน3ชิ้นด้วยกันไปทำกิจกรรมหรือว่าแคมเปญนะครับอีก2ชิ้นด้วยกันนะรวมแล้วก็จะเป็น3นะครับเอามาขายอาวุธเตอร์ก็ได้นะครับใครที่ไม่ใช้นะส่วนแพ็คนี้ก็เลือกได้ฟรี1คนนะครับการันตีเลยนะเข้าเกมมาก็รับไปเลยนะครับจะเลือกใครนะครับซาร่านะครับฮาคิมี่หรือว่าวิกเตอร์โอซิเมนนั่นเองนะครับมาแล้วก็อัพตำนานในคลิปนี้ไปแล้วนะครับแล้วก็เปิดแพ็คนะครับใครที่เปิดได้ตัวไหนกันบ้างมาเมนมาแชร์กันได้เลยนะครับทุกคนนะ ในคลิปนี้นะครับผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกด Subscribe ให้หน่อยคลิปนี้ก็ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ